สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำก็นะคะ ขอมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานรถเล็กๆ น้อยๆนะคะ วันนี้น้ำก็จะมานำเสนอการปิดฝากระโปรงแบบถูกวิธีนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เมื่ออยู่ในโชว์รูมนะคะ เราก็จะต้องนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ นั่นก็คือ นี่คือแมสนะคะ ต้องใส่แมสก่อนนะคะ ใส่แมสแล้วเราก็จะต้องนี่ค่ะนะคะ อันนี้คือแอลกอฮอล์เจลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องกันค่ะ เราก็มาที่ตัวรถแล้วนะคะ วันนี้เราขอใช้เป็น Cx-30 นะคะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ โดยมีน้องข้าวนะคะ เป็นผู้สาธิต เดี๋ยวทำการเริ่มสาธิตการเปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ เปิดฝากระโปรงนะคะ แล้วก็มือขวานะคะ ค้นหาสลักค่ะ สลักนี่จะอยู่ตรงกลางโลโก้นะคะ ของรถทุกๆรุ่นของ Mazda ของเรานะคะ ผลักสลักไปด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายดันฝากระโปรงขึ้นนะคะ ดันขึ้นมา อันนี้เป็นสภาพเครื่องยนต์ที่สวยงามของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จับที่ก้านนะคะ โดยจับตรงฉนวน แล้วก็ไปใส่ตรงช่องนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการเปิดที่ถูกวิธีแล้วต่อมานะคะ เราก็จะทำการปิดแบบถูกวิธีโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ หลายๆคนมีความเข้าใจแล้วก็ความ การใช้งานที่ผิดนะคะ นั่นก็คือการปิดฝากระโปรงแบบ นำฝากระโปรงลงมาที่รถแล้วก็ทำการกดลงไป อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันผิดยังไง นะคะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าภายในห้องเครื่องของเรานะคะ ตรงนี้นะคะได้ว่านะคะสังเกตได้ว่านะคะภายในห้องเครื่องยนต์ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่มีขนาดพื้นที่ที่จะสัมผัสกับตัวฝากระโปรงได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ย ปิดแบบแรงๆนะคะเดี๋ยวน้องข้าวจะสาธิตการปิดแบบผิดวิธีให้ดูนะคะ แบบนี้คือวิธีที่ผิดนะคะ ตืดๆต่อมาดูวิธีที่ถูกต้องค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ เอาฝากระโปรงลงมานะคะ ห่างประมาณ1คืบนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำการปล่อยเลยค่ะฟึบเพียงเท่านี้ก็เป็นการปิดนะคะ ฝากระโปรงแบบถูกวิธีแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีทริคดีๆนะคะ ในการใช้งานรถ Mazda ของเรานะคะ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณน้องข้าวค่ะ